ธรรมะไทยครับก็พอนะครับ อายุมานาที เมื่อก็ไม่ อันนี้ผมก็ เป็นนั่นผมมากครับ ที่ของตัว นะครับ จ้าครับ ใครเล่นเกมนี้ หาไม่ได้ ครับ play Store ย้ายกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
โอ้
ผมยายครับ ตัดคลิป กลับมาอีกครั้งครับ เฮ้ยมันหนักนังวะ โอ้ยวัคซีนยอแถมเลย ชนะครับ เออปิดปาก
ไม่ออกทีเหรอ
ครับ เออ
อะไรเหรอลูก อะไรเหรอลูก อ๋ออะไรลูก ไม่ออกนะ อะไรอ่ะ จะไม่รู้ไหนอ่ะ
ตัดคลิป กลับมาอีกครั้ง เออ อันนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง ที่สองมาแล้วบ้านแน่นอนเลยครับ นี่ถึงคลิปที่สามครับ เอ้เร็วเร็ว อ้าว หาที่เจ็ด เลเวลหกสิบเก้า ไม่หวัดดีเพื่อนหวัดดีฉันจะฆ่านะทำไมทำไมเพื่อนเขาไม่ใช่เหรอต้องใช้เพื่อนกัน โอ้โห ฉันคือตัวเอง ฉันคือฝั่งแดงนี่คือฝั่งฟ้าแดงกับฟ้าไม่ถูกกันเข้าใจไหมฉันเข้าใจนะเออแต่ฉันต้องฆ่าทิ้ง อ้า เอ้ยมันฉลาดนะ ปิชเออเพื่อนตาย ขอโทษเพื่อนที่นายจะมาฆ่าเรากันเหรอ ว่านะขอโทษ แต่ ตัว ผมบอกไว้ก่อนครับเกมนี้ไม่มีคนเล่นครับ ไม่เข้าเกมมันทำไม่ได้ เกมมันไม่มีคน ขนาดพีวีไม่มีคนครับ นี่ครับ ไว้ไว้ ไว้ค่ะ วี ปี เร็วไป เราต้องทำแบบนี้ แล้วก็ อย่าฆ่าเรา นี่นายดาบใหญ่นายโหดไอ้โหดฉันกาก นี่เป็นไงฉันกาก ไอ้สัตว์มันหลอกกู มา นี่ครับอย่างนี้ มอสตัวที่สองนี่ เพื่อนหน่อยสิบเลเวลไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ค่อยเลเวลครับ มีสิบประมาณนี้ นายนะกูในของเล่นอ๋อแกยังรู้สึกความโกรธ ว้าวอู้หูน้ำไม่แรงน้ำไม่แรง เออ ฉันระเบิดแรง ไอ้สัตว์ แกมาตรงนี้กู มึงจะเอาที่น้ำเด็ดแรง เดี๋ยว มึงหนักมึงเลย น้องแป๊บ มาดิสิบแปด นี่เจ็ด เดี๋ยวจะกล่าวของกู นะ เฮ้ยอะไรเช้าของกู ชนะเรียบร้อย คลิปนี้เอากี่นาทีวะ นี่ มันจะมาแพ้ผม เฮ้ย เราเจอกันแล้วครั้งสองแต่ครั้งนี้ฉันเลือดเยอะกว่าช่างดีสัตว์เอ้ อือหือฟันไม่โดนนะยังก็ฟันให้โดนหน่อยเลยโอ้ มันทำไมแรงอ้า อ้า อิง เฮ้ยกูจะฆ่ากูยังไงเฮ้ยไอ้นี่ฉลาดไม่หนุกได้ บ้าปิง เออไอ้นี่นะ เดี๋ยวเขาละครก่อนไหม ง่ายๆ นี่ นี่เลย นี่ อืมเราจะมาฆ่าได้เพื่อนฉันกล้าแล้วเฮ้ยบิงสตาร์หนึ่งสตาร์สอง เออ คัมเบอร์สอง เป็นหลี ไอ้ตัวนั้น อยู่ที่ไหนนะฟ้ามึงเอาเฮ้ยกู ขนาดมึงหนับใหญ่จริงๆนะมึงต้องอีกา ว่ากูหมดเลย แต่ จะบอกว่า ผมจะเล่น ผมจะเล่นแบบไม่ใช่โค้ชนะ ดินโซดิน เออไปอยู่ มาเราเจอกันแล้ว โอ้ไม่นะ เรายังไม่ได้ชนะใครเลยเอง นะ อันนี้ อันนี้ มาเดิน รู้สึกว่าจะบักแล้ว อืม เดี๋ยวเราชื่อวันนี้ได้ ก็ ฮะ ทำไม ชนะ ชนะแบบง่ายๆ ปวด ไม่ครับ อ้าวปวด ปวดขา ของฉันอยู่โทษที ไม่ละ ความจริงอย่าได้ ให้คนแบบนี้ ให้ฉัน อะไรกัน อาจีบี นี่เลย ทั้งหมดสาม กูไม่น่าคุยเลย คือแสงคือแสงเงาของเราโอ้โห รู้ว่าคุณออกเพื่อนที่โรงเรียนมันทุกคน มีคนครับ ห้า ยี่สิบคน แล้วเล่นนาเฮ้อไอ้สัส หนึ่งสองสามสามถ้าเธอว่าอย่างนี้สิเรา ไม่ทำเหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ คอมโด ร้านเดียวมีเวลาติด สอง ตอนนี้กูจะ อืมสู้บอลตัวนี้เสร็จผมก็ จะเลิกแล้ว ค่อยทำคลิป สองครับพรุ่งนี้ครับคลิปสอง ขอว่า ถ้ากูชนะตอนนี้มึงกลับไปไถนาเออกูสัญญาว่ากูจะกลับไปไถนา กูหลอกมึงเนี่ยไอ้สัสเย้มึงก็คือควายใหญ่หรือเปล่ามึง น้อย กูคือควายมึงพูดตูแต่กูคือ เป็นไม่น่ารอดแล้ว นี่ห้องโคตรยาก อ่ะ เป็นไงครับ สนุก กันไหมครับถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกูด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ขอตัวไป